อนุบาลอำเภอน้ำเตี้ยงเขินนะครับมีกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยเราได้รู้จักหน้าตาผู้สมัครแล้วเรายังไม่ได้เบอร์นะครับวันนี้เราจะจับสลากเบอร์ จะให้ผู้ที่รับเลือกครับมาแถลงนโยบายในวันนี้เลยในการเลือกตั้ง อยากจะให้นักเรียนเลือก จากความรู้ความสามารถดูจากการทำกิจกรรมหน้าเสาธงใครพาร้องเพลงชาติพาสวดมนต์พาจะทำกิจกรรมหน้าเสาธงได้ดีที่สุด เลือกคนนั้นนะครับเป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนอ่าเสียงปรบมือต้อนรับผู้สมัครทั้งสี่คนครับปรบมือ อ่ามาเลยครับพันสอนสุภาพรพินนภา และ อนัญญาครับอ่าด้านหน้ามาเลยครับก้าวมา นี่นะครับอนัญญาป หกทับสาม พินภาหกทับสามอย่าเหยียบใส่ไมค์ครูอ่ะพยามา สุภาพรหกทับสองและ พันสอนหกทับหนึ่ง ครับ เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง มานี่ขยับมานี่ สี่คนนี้นะครับไม่
ว่าใคร
ไม่ว่าใครจะได้รับการคัดเลือกเป็นประธานนักเรียนนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะไปเชิญ คนอื่นๆมาเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการได้เพราะว่าคณะกรรมการทั้งหมดมีสิบห้าคนนะครับถ้า อยากจะ เห็นว่ามีความสามารถอยากจะดึงมาร่วมทีมได้นะครับดึงป หกมาดึงป ห้ามาช่วยได้นะครับอ่ะเชิญ นางสาวไทยคนสวยอัญเชิญพานขึ้นมานะครับพานขึ้นมานี้นี่เป็นพานหมายเลขนะครับส่วนอันนี้
เป็น
ชื่อผู้สมัครนะครับคนที่จะเป็นคนจับคนแรกนะครับ เรียนเชิญเรียนเชิญคุณครูนิตยาเลยก่อนครับขออนุญาตเชิญคุณครูนิตยาชนะกุลครับ ขออนุญาตเชิญคุณครูนิตยาชนะกุลครับได้ให้เกียรติจับฉลาก ชื่อ นักเรียนนะครับที่จะมาจับเบอร์ก่อนนะครับคุณครูนิตยาชนะกุลครับหัวหน้าฝ่ายวิชาการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการ โรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยงเขินครับ คนที่คุณครูนิตยาจับให้จะให้จับสองครั้งนะครับคือคนที่จะได้จับหมายเลขเป็นคนแรกอันนี้เป็นชื่อครับผม ชื่อครับผมคนแรก
ที่จะได้จับ
ก่อนจับก่อนคือ อานัญญา เป็นคนจับคนแรกอ่ะจับเลยครับโดยที่ยังไม่ต้องเปิด อ่า คนที่สองครับผมคนที่สอง คนที่สอง ได้แก่พระสอนครับผมพระสอนจับก่อนครับ พระสอนจับก่อนที่เหลือเหลือสองคน มาจับพร้อมกันใครยังไม่จับสองคนมาจับพร้อมกันครับอ่า หนึ่งจับพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามอ่า ขอบพระคุณคุณคนนิตยาชนะกุลครับอิสระครับคนที่จับคนแรกยกมือ อ่าเดินก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว เดินเดินมาข้างหน้าตรงกลางกลางดูหน้ากล้องแล้วค่อยเปิดพร้อมกันเดี๋ยวครู ประกาศจะเปิดเลยนะครับเด็กหญิงอนัญญาจันทโคตร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีหกทับสามได้หมายเลขหมายเลขสี่ ใครมีปากกาเขียนให้หน่อยว่าอนัญญาได้หมายเลขสี่ อ่าใครจับคนที่สอง พระสอนนะครับเด็กหญิงพระสอนเพนโสภาป หกทับหนึ่ง หมายเลข หมายเลขโทรหมายเลขสองเอาเขียนพระสอนเพนโสภาได้หมายเลขสองเหลือสองคนมาเปิดพร้อมกันเหลือมา หนึ่ง เลข สามให้เปิดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวครูประกาศพร้อมกันนะครับเด็กหญิงเพชรภาประดาศรีป หกทับสามและเด็กหญิงสุภาพรโพธิราชป หกทับสองผู้สมัครประธานคณะกรรมการนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้หมายเลขหนึ่งสองสามโชว์ โชว์ไปห้านะครับโชว์สุภาพร หนึ่ง ได้หมายเลขหนึ่ง เพญนภาได้หมายเลขสามอ่าเพญนภาได้หมายเลขสาม โอเคหมายเลขหนึ่งไปเตรียมตัวออกมา โชว์นำเสนอ นโยบาย นะครับและวิสัยทัศน์ทุกคนเข้าไปเตรียมตัวเลยครับหมายเลขสองเตรียมตัวหมายเลขสามเตรียมตัวและหมายเลขสี่เตรียมตัวปิดวิดีโอไว้ก่อน
อนกเด็กรุ่นใหม่ ไฟ นา ส่งเสริมมุ่งคุณค่า รู้รักษาคุณธรรม
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงรัติการบรรเลงลอย มาสมัครเป็นรองประธานคนที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงวนิสา สมัครเป็นรองประธานคนที่สอง สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงพนารินทร์ ทานรับสมัครเป็นเลขาค่ะ นโยบายของพวกเรา ข้อที่หนึ่ง ช่วยการจัดระเบียบแถวให้น้องๆทุกๆเช้า สอง รณรงค์ ช่วยการรักษาความสะอาดในโรงเรียน ส่งเสริมความสามารถในด้านกีฬา สี่ ช่วยให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่อง ห้า รับฟังความคิดเห็น พี่ชื่อเด็กหญิงเพ็ญนภา บาดาศรี มาสมัครเป็นประธานค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงพิมรพัฒน์ ศรีชัย มาสมัครเป็นรองประธานคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงธันวานันท์ รุ่งโสมาสมัครเป็นรองประธานคนที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงภัทรพร เดือนศรี มาสมัครเป็นเลขานุการค่ะ มีนโยบายดังนี้ หนึ่ง การระบบขยะให้มีการรณรงค์มีการทิ้งขยะอย่างเป็นระเบียบ สอง ช่วยจัดขยะระเบียบ ช่วยจัดระเบียบตอนเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธง สาม ช่วยให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่อง สี่ เป็นจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ห้า พรรคเราจะแบ่งเวรสภากันไปทำความสะอาดห้องน้ำ ทุกวันอังคารค่ะ
อนพเด็กรุ่นใหม่ มองการไกลใฝ่พัฒนา ส่งเสริมเพิ่มคุณค่า มุ่งรักษาคุณธรรม สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงอนัญญาอินโคตอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามได้ลงสมัครเลือกตั้งสภาประธานนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงชนาธิดาเดินแจ้ง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามลงประธาน เป็นรองประธานคนที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงวลิศลาพิมพ์ใจนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเป็นรองประธานคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงสุธิธรนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามมาลงเลขา และนโยบายของพรรคที่มีอยู่ว่า หนึ่ง สนับสนุนให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาด ร่วมมือร่วมใจทิ้งขยะให้ลงถัง และทางคณะสภานักเรียนจะลงพื้นที่เก็บขยะรอบโรงเรียนสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สอง สนับสนุนการให้คำปรึกษาและรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย มีการตัดสินอย่างยุติธรรมเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น สาม สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนที่ดียิ่งขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้นำไปต่อยอดเรียนรู้และปรับปรุงให้เข้ากับตัวบุคคล สี่ จัดกิจกรรมฝึกสมาธิก่อนเข้าเรียน โดยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นการนั่งสมาธิเพียงอย่างเดียว อาจจะมีกิจกรรมฝึกสมาธิอื่นที่น่าสนใจด้วย ห้า สนับสนุนการสานสัมพันธ์พี่น้องเพื่อให้พี่และน้องรู้จักกันมากขึ้น น้องคอยให้กำลังใจพี่และพี่ก็คอยสอนน้อง ค่ะสำหรับนโยบายของพรรคพี่ก็มีเท่านี้